ถึงยัง แล้วก็ แล้วก็เท
ต้อง
โอ้ย
ผงเลย
ต้องอธิบายขั้นตอนด้วยป่ะคะต้องพูดนิดนึง
หนัก ไม่ต้องหนูหนูขี้เกียจพูด
พูดนิดนึง
แค่ต้องพูดสิเมื่อวานยังพูดได้เลย
เออ เดี๋ยวเขาไม่รู้
อ่ะเท
เดี๋ยวเขาไม่รู้ลูก ยังไงคะ ยังไง
เทผง
ค่ะ
ผง ผง เดี๋ยวก่อน
แค่นั้นเหรอ
เจ๊มีที่แปลภาษาไหม
รอ
ใช่รอแบบนี้ป่ะแล้วก็
นี่มันขึ้นเริ่มขึ้นมาละ แล้วก็ใส่น้ำแข็งปะ
แม่อย่าลืม แม่ แม่จาน
เอาหาย
นี่มันเบียร์จริง
จาน
ๆ ด้วย
ขอจานหน่อย
นี่เราจะดวลเบียร์
เทยังไงอะ
ลง
เหนือ
มิชามันเริ่มขึ้นมาแล้ว
อ้วนสวยเหมือนกันเลยเนาะ
นี่มันฟูมาแล้ว
หนูกลัวมันหก
เฮ้ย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 
จริงๆก็สวยอะนะเห็นไหม
มิชาใส่น้ำแข็งเลย ก้อนเดียวก้อนสองก้อนเขาบอกให้สองก้อน
ผู้ชายก็หล่อ เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้นล้น
เอามือมือมือ
ล้นดิลูก
เอามือก็ได้มือหยิบไม่เป็นไรหรอกเรากินเอง
ฮะมือ
มันจะล้นที่ถ้าเทอย่างนั้นนะลูก
เฮ้ย นี่มันเบียร์จริง
อูจ่าดู
ๆด้วย
เออดูสิเหนือดูสิ
เฮ้ย จริงอ่ะ
เหมือนมากอ่ะ
โอ้
ล้นล้น
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่